สื้อผ้าเด็กในไทยกับในจีนแบบไหนนำเทรนด์กว่ากันคลิปนี้มีคำตอบครับตอนนี้นะครับโค้ชบีอยู่ที่เมืองกวางโจวประเทศจีนนะครับอยู่ที่ตลาดขายส่งเสื้อผ้าเด็กโดยเฉพาะเลยนะครับหลายคนทักเข้ามาสอบถามโค้ชบีครับว่าอยากขายเสื้อผ้าเด็กนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะไปรับจากที่ไหนโค้ชบีแนะนำได้ไหนที่แบบสวยๆคุณภาพดีๆนะครับบวกกำไรได้ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับโค้ชบีแนะนำที่ตลาดแห่งนี้เลยนะครับผมอย่างนี้นะครับนี่เป็นเสื้อผ้าเด็กนะครับแนว street อย่างนี้นะครับเมืองไทยหาไม่ค่อยมีนะครับผมถ้าเกิดคุณอยากหาเสื้อผ้าเด็กแนวนำเทรนด์นะครับโค้ชบีแนะนำคุณมาเลยที่ควงโจวประเทศจีนนะครับผมโค้ชบีสามารถพาคุณมาได้นะคอนเซปต์การมาทริปของโค้ชบีนะสามารถเป็นทริปต่อยอดธุรกิจได้จริงนะครับผมถ้าเกิดคุณจะมาทัวร์จีนธรรมดาทั่วไปเนี่ยไม่เหมาะแต่ถ้าเกิดคุณจะมาหาทริปนะครับเพื่อที่จะเอาไปต่อยอดธุรกิจคุณมารับของจากที่เมืองจีนไปขายต่อนะครับไม่ว่าจะขายออนไลน์หรือขายแบบมีหน้าร้านจะเอาไปยิง ad ขายหรือจะไปเปิดรับในหน้า TikTok โค้ชบีแนะนำแบบนี้ตรงๆได้กับคุณเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปกันครับว่าเสื้อผ้าเด็กในจีนนั้นมีแบบไหนกันบ้างครับนี่ครับอย่างคุโรมิอันนี้นะครับนำเทรนด์สุดๆเลย My Melody นะครับผมนี่ นอกจากนี้นะครับยังมีครับมีเอลซ่านะครับมีโพนี่อีกนะครับดูเลยครับนี่คุณจะเอา character ไหนมีหมดเลยนะครับบอกเลยนะครับที่นี่นำเทรนด์ไม่แพ้ใครนะครับถ้าอยากได้แบบนี้นะครับรับไปขายต่อนะครับต้องมาตลาดนี้เลย รอบต่อไปที่โค้ชบีจะพามานะครับรอบ VIP นะครับวันที่ 7 ถึงวันที่ 10 กรกฎาคมนี้นะครับส่วนรอบยอดนิยมนะครับวันที่ 21 ถึง 24 กรกฎาคมนี้ครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผมแต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผมโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์